ขาวนะคะ
จับนี่ไว้มือนึง
อันนี้ใช้อยู่ 80 กรัมนะคะ
แล้วก็คนคนคนอย่างนี้
หรือครึ่งถ้วยตวงนะคะ
น้ำตา
แล้วก็
ไม่ได้ฟังเลย
ตามต่อด้วยน้ำผึ้ง นะ 80 กรัมหรือ
80 กรัมว่า นี้เหรอ
เยอะไป
คุณเหรอ
คนค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ
สนุกไหมคะ
อันนี้ใช้อยู่ 80 กรัมนะคะ หรือครึ่งถ้วยตวงนะคะ
ลามเหลวอ่ะ เนี่ยมันสลามเหลวอ่ะ
มันสลามเหรอคะ
มันสลามเหลว เอ้ย ไม่ได้จะทำแผ่นเค้กได้ คน
คนหลก
ทิชชู่หน่อย
คูขาวมาก
ก็จะคนส่วนผสม นี่นะ ส่วนผสมที่เราใส่ไปคนให้เข้ากันนะคะ
คนให้เข้ากันค่ะ
นี่ คนจนน้ำตาล ละลาย1ถ้วยตวงกับ
ไหนเข้ากันยังลูกอ่ะคนเร็ว
เศษ 1/3 ถ้วยนะคะ
เข้ากันได้ยังล่ะ
แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชาเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา
ยังเลย
ปี๊บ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 
นะนี่นะเบกกิ้งโซดาก็
ไปหมด
ใส่อย่างนี้นะคะคนผสมให้เข้ากันนะคะ
ใกล้จะเข้ากันแล้วอ่ะ
ก็ตะล่อมไปเรื่อยๆใช้ตะกร้อตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะนี่นะ
เอียงดูซิมีเม็ดน้ำตาลหรือเปล่า
ตีจนแป้งเข้ากันเป็นอย่างนี้นะ
มีไหม
เอาแล้วนะ
ไป
ใคร
ใส่แล้วนะ
โอ
บ้านใครมีแบบตะหลิวแบบแบนๆก็ได้นะคะ
้ อาคนลูก
นี่ เดี๋ยวจะพลิกอีกด้านให้ดูนะคะ
เยอะมาก
นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไป
คนที่เข้ากัน
ทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ
เยอะ
ก็มาถึงขั้นตอนต่อมาอัน
อือหือ
เยอะกว่าเขาแล้วนะ
นี้แม่โอก็จะราดด้วยน้ำผึ้งนะหรือใครจะราดด้วยช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ความ
ไม่เป็นไรเราได้ทำเยอะไง อะไรน่ะ
ผงฟู
ชอบนะจะ
ครึ่งช้อนชา
ทานคู่กับสังขยาก็ได้นะ
อืมเอาคน
โอเคงั้น
เบกกิ้งโซดา
แม่โอขอจบคลิปเลยละกันนะคะถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
หนักมาก รู้สึกเหมือนว่าเป็นแบบสลาม อ้วกเลย
วันนี้สวัสดีค่
คนก่อนลูก
จะอ้วก
ะ
อืม
อุ้ย
คนให้เข้ากันคนไปทางเดียวกัน
เมื่อกี้หนูคนผิดค่ะ
อือหือ คนไปเรื่อยๆเลย
ช็อกโกแลต
ไม่มี
อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าตะกร้อมือบางคนไม่รู้จักนะคะ
ดูคนอย่างนี้คนอย่างนี้คนอย่างนี้
นี่ พอ คนเข้ากันเสร็จแล้วแม่โอก็จะนำ
หูหนัก
ใส่เนยแล้วก็พักไว้30
ไป ทอด
นาทีเหรอ
นี่นะก็ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อน
งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่
กระทะไม่ได้ทาเนยไม่ได้ทานมไม่ได้ทาอะไรสักอย่างเลยนะก็ตั้งด้วยไฟอ่อนรอกระทะร้อนแล้วเราก็ตัก
เรียบร้อยแล้วแล้วกันนะคะ ใส่เนย
จะไหวไม่ใส่เนย
ตัวแป้งของเราลงไปเลยนะคะ
โอ้เนยน้ำตาลนมนี่นมไหม
รอจนกว่าเขาจะ เป็น
ไม่มี
ฟองอากาศขึ้นมานะ
มีเนี่ยนี่ไง
มีเหรอ
นี่นะมันจะมีรูๆเป็นฟองอากาศอย่างนี้เห็นไหม
ไข่ อ้วนนะส
แล้วเราก็พลิกด้านนะคะนี่พลิกด้านอย่างนี้นะคะ
ิ ไม่ทันแล้ว
สุกง่ายนะ
อันติดอะ
ประมาณสัก ไม่ถึง
<laughs> เนย
เอา
2 นาทีนะ
ติด
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมันก็
เราก็
วนไป
ละลาย
เดี๋ยวจะพลิกให้ดูอีกด้านหนึ่งนะนี่นะก็ใช้
โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะตอนที่มันเสร็จแล้วนะ
ไม้พายแซะลงไปนะใคร บ้าน